ผักไหมครับผัก ซื้อผักไหมครับ
ปลาครับทางนี้ครับ
ผักครับ
ปลาครับ
เอาไปนึ่งกับปลาอร่อยด้วยครับ
ครับเชิญทางนี้ครับ
ผักครับ
ขนุนทางนี้ครับขนุน
ปลาครับ
ข้าดูผ้าดีกว่าตัดเสื้อ
ขนุนครับขนุน
โอ้ยโอ้โอ้โหสวยชะมัดเลยอ่ะ
ผักไหมครับ
กรรมการมีตาไร้แววบทความของข้าดีจะตาย โครงฉันกาบกลอนไม่ด่างพร้อย ทำไมถึงไม่มีชื่อติดล่ะ สวรรค์ไม่มีตาจริงๆ หัวเราะอะไรอ่ะ
ข้าหัวเราะที่เจ้าไร้เหตุผล ครั้งนี้สอบไม่ติดก็เพราะเจ้าเขียนบทความไม่ดีพอนะสิ
ท่านไม่เคยอ่านบทความของข้ารู้ได้ไงว่าไม่ดี
เขียนบทความต้องมีจิตที่มีสมาธิ ตอนนี้เห็นเจ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วจะเขียนบทความดีออกมาได้ยังไงกัน
ท่านนักพรตและข้าควรทำยังไงดี
การสอบได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชะตา ชะตาไม่ควรได้แม้บทความดีก็ไม่มีประโยชน์ เจ้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองซะก่อน
ในเมื่อเป็นชะตาและข้าจะเปลี่ยนได้ยังไง
ฟ้าลิขิตชะตาคนลิขิตชีวิตขอเพียงเจ้าพยายามทำความดีสะสมกุศลกรรม ไม่ว่าโชคดีอะไรก็ขอได้
แต่ข้าเป็นเพียงบัณฑิตจนๆจะทำความดีอะไรได้ล่ะ
ทำความดีสะสมบุญเป็นสิ่งที่ก่อจากใจ ขอเพียงบ่มเพาะจิตใจดีงามกุศลกรรมก็จะตามมาเอง อย่างเช่นการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ต้องเสียเงินทำไมเจ้าไม่ตำหนิตนเองดูก่อน ตัวเองความรู้ไม่พอไม่ยอมมองตัวกลับไปด่ากรรมการว่าไม่ยุติธรรม
นับแต่นั้นมา จางว่าเหยียนก็สำนึกได้และลดความหยิ่งยโสของตนเอง คอยเพิ่มคุณธรรมให้ตนเองไม่ให้เดินทางผิด ทำความดีเพิ่มขึ้นทุกวันสะสมกุศลกรรมทุกวัน จนสามปีต่อมาเขาฝันไปว่า ตัวเอง ได้บินไปอยู่บนเขาสูง เห็นบัญชีรายชื่อคนเข้าสอบ แต่ ในบัญชีมีช่องว่างเต็มไปหมด เขาจึงถามคนข้างๆว่า นี่มัน บัญชีอะไรเหรอ คนข้างๆตอบว่า เป็นบัญชีรายชื่อคนที่สอบติด จางเว่ยเหยียนถามต่อว่าแล้วทำไมในบัญชีมีช่องว่างเต็มไปหมดล่ะ คนข้างๆตอบว่า ยมโลกมีการตรวจสอบทุกสามปี คนที่มีพฤติกรรมอยู่ในศีลธรรม ถึงจะมีชื่อติดอยู่ คนที่ถูกลบชื่อออก ก็คือคนที่เดิมมีชื่อติด แต่เพราะพวกเขาทำความชั่วถึงขั้น ทำให้ถูกลบออก ถ้าในสามปีนี้เจ้าสามารถฝึกฝนตนต่อเนื่อง ก็จะได้อยู่ในช่องว่าง หวังว่าเจ้าจะรู้จักรักตัวเอง อย่าทำความผิดพลาดอีก แล้วในปีนั้นจางเว่ยเหยียน ก็สอบได้ที่หนึ่งร้อยห้า ย่อมเห็นได้ว่า สูงจากศีรษะสามฟุตมีเทพ อย่าทำเรื่องน่าละอาย คำคำนี้ มีเหตุผลยิ่งนัก ชีวิตบนโลก ทุกสุขโชคเคราะห์ หลบหลีกเช่นไรขึ้นอยู่กับจิตสำนึกอย่างเดียว ดังนั้น เรื่องที่ทำให้เกิดผลดี ต้องรีบทำให้ได้ เรื่องที่ทำให้เกิดเคราะห์ร้ายควรหลบหลีกอย่าไปทำ นี่คือสิ่งที่ตัวเราต้องตัดสินใจเอาเอง ขอเพียงเจ้าทำด้วยใจกุศล พยายามไม่ทำเรื่องที่เป็นบาป ไม่ผิดต่อเทพพยดาฟ้าดิน และยังต้องอ่อนน้อม ยอมฟังคำคนอื่น ไม่หยิ่งยโส ทำให้เทพพยดาสงสารเห็นใจ ถึงจะมีรากแก้วของความสุข คนพวกที่ทรนงตนเอง จะไม่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้เจริญรุ่งเรืองได้ ก็จะไม่ได้เสพสุขไปนานแสนนาน คนที่มีความรู้ ต้องไม่ปิดกั้นตัวเอง ให้เป็นคนคับแคบ ไม่ปฏิเสธความรู้ที่ตัวเองจะได้รับ เมื่อเราอ่อนน้อม คนรอบข้างสามารถชี้แนะเราได้ เรายังมีส่วนที่จะพัฒนาขึ้นได้ ลองคิดดู คนหยิ่งยโส ใครกล้าไปชี้แนะเขาล่ะ ส่วนคนอ่อนน้อม จะยินดีเรียนรู้ข้อดีคนรอบข้าง คนรอบข้างทำบุญ เขาก็ทำตาม บุญกุศลที่ได้รับ ก็จะไม่หมดสิ้น เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่คนที่ต้องการฝึกฝนตนขาดไม่ได้ คนโบราณมีคำกล่าวว่า ปรารถนาชื่อเสียง ย่อมได้ชื่อเสียง ปรารถนาเงินทองย่อมได้เงินทอง คนที่มีปณิธานยิ่งใหญ่ ก็เหมือนรากแก้วของต้นไม้ เมื่อรากอย่างลึกต้นไม้ก็ผลิดอกออกผลดี แม้คนเรามีปณิธานยิ่งใหญ่แล้ว ก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าเรื่องใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเหมือนธุลีก็ต้องยึดคุณธรรมข้อนี้ สามารถ ทำได้เช่นนี้แล้วจะประทับใจ ฟ้าดินเอง โชคลาภเกิดขึ้นด้วยตัวเราเอง ตัวเองตั้งใจสร้าง ต้องสร้างได้ อย่างคนที่มักบนบานศาลกล่าว คนพวกนี้ไม่ค่อยมีความจริงใจ เป็นเพียงแต่อารมณ์ชั่ววูบ มีความสุขขึ้นมา ก็ไปบน ขี้เกียจเบื่อหน่าย ก็หยุดซะ เมิ่งจื่อเคยพูดกับฉีเซียนอ๋องว่า ท่านอ๋องโปรดดนตรี ถ้าโปรดด้วยใจจริงความเจริญของรัฐฉีต้องรุ่งเรืองมากแน่ แต่นี่ ท่านอ๋องโปรดดนตรีเพียงเพื่อความสุขส่วนตัว ถ้าสามารถขยายความสุขส่วนตัวนี้ แผ่ไปให้ราษฎรแล้วไซ อย่างนี้ราษฎรก็ต่างมีความสุขด้วย แล้วรัฐฉีจะไม่มีความหวังได้อย่างไร จากความคิดของพ่อ อยากสอบติดก็เหมือนกัน เจ้าต้องเอาใจที่อยากสอบติดไปทำความดีแล้วต้องทำอย่างเต็มที่ สั่งสมนานเข้า ชะตาชีวิต กับลาภยศ ก็จะกำหนดได้ด้วยตัวของเจ้าเอง เทียนฉี เจ้าเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับท่านพ่อ
ท่านหยวนเหลี่ยวฝาน ทำบุญกุศลทั้งชีวิต ทั้งเขียนบทความสั้นสี่เรื่อง มาสั่งสอนบุตรชาย ตั้งชื่อว่าสอนบุตรละเว้นซึ่งก็คือโอวาทสี่ของเหลี่ยวฝานที่ทุกคนรู้จักกันดี ท่านเหลี่ยวฝานเป็นคนใจบุญสุนทาน เพราะสั่งสมกุศลกรรมจนเปลี่ยนชะตาชีวิต อายุยืนเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด ปี สิ้นไขวัย เจ็ดสิบ ปี หนังสือโอวาททั้งสี่ของเหลี่ยวฝานนี้ สอนให้คนเห็นแก่นแท้ของชะตาชีวิต รู้จักมาตรฐานดีชั่ว วิธีกลับตัวกลับใจ และสอนให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านเหลี่ยวฝานได้ใช้ประสบการณ์การเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองเป็นตัวอย่าง ให้คนอ่านเข้าใจถ่องแท้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น พิสูจน์ว่าความตั้งใจแน่วแน่สร้างชะตาชีวิตตัวเองได้ เพียงแค่มันทำความดีละเว้นความชั่ว แล้วไม่ว่าเรื่องการเรียน การทำงาน ครอบครัวก็จะบริบูรณ์ เป็นไปตามที่หวังทุกประการ